เอาพริกครั้งแรกครับพี่น้องเบิ่งแหน่ นานมันก็สิบ่ใหม่ครับก็สิได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ โอ้ยกำลังพอดีครับพี่น้องนี่แบบบ่แห้งแห้งนะครับแบบฉ่ำๆเลย
เข้าลมบ่ล่ะ
เอาฝั่งนี้ไง
อื้อหือ
มาครับผมพี่น้องปองปายสู่สุคนนะครับมื้อนี้ผมได้เป็นเนื้อหมูมานะครับเบิ่งในตอนบางใหญ่ๆตอนงามๆเลยครับมื้อนี้ขอเสนอเมนูคอหมูย่างนะครับกินข้าวเหนียวฮ้อนๆน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆเนี่ยจักหน่อยนึงผมก็จะหั่นออกมาให้มันแนวนี้ครับนี่นะครับพี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บเด้เอาไปย่างนี่แบบฉ่ำๆเลยล่ะผมว่าตอนนี้เอาซี่หนาๆในจักหน่อยนึงครับหมักครับที่ในใส่ซอสหอยนางรมนะครับบ่ได้มีอย่างหลายนะครับ สองสาม อย่างเท่านั้นครับน้ำปลาครับแล้วก็มีผงชูรสครับสำนี้ละครับบาดนี้เฮาก็คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับพี่น้องเบิ่งแน่คุณนะถุงมือวิเศษ <laughs> เอาแบบนี้อีกแล้วครับง่ายๆเลยครับก่อนสิย่างถ้าไฟมันแห้งนะครับผมก็ขีบเอาขี้เถ้าใส่แนวนี่แหละครับขี้เถ้าจากก้นเตานั่นแหละครับเอาขึ้นมาเพราะว่าถ้าย่างไฟแห้งมันก็จะไหม้ก่อนเนาะครับเนาะไปทานพร้อมเราไปลงมือกันครับย่างเลยบาดนี้ เอาขี้เถ้าปกแล้วมมีทางใหม่บาดนี้ครับ <laughs> สองตอนเต็มเล็กย่างพอดีครับ แล้วก็ปิดครับพี่น้องนี่เอาแบบนี้ครับ เอาพริกครั้งแรกครับพี่น้องเบิ่งแน่ นานมันก็สิบ่ใหม่ครับก็สิได้ประมาณนี้ครับ มาบาดนี้ครับพี่น้องนะครับสุกแล้วเรียบร้อยเลยนี่ครับ เบิ่งแน่ครับกำลังเหลืองแบบพอดีเลยครับเอานี่ให้เบิ่งฟังนี้น้ำครับให้เบิ่งฟังนี้น้ำ พูดนะ บุ้ยเอาซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวถ้าเอาหลายไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะใหม่นะครับเนาะไปไปแซ่บๆกันครับ มามาลองหั่นเบิ่งบาดนี้ครับพี่น้อง อ่ะผมตัดเครื่องก่อนกันแล้วกันนี่ นะครับ ย่างแบบบ่แห้งแห้งนี่ครับเอาแบบฉ่ำๆแน่นี่โอ้ยเนี่ย <laughs> นี่ครับ โอ้ยกำลังพอดีครับพี่น้องนี่ แบบบ่แห้งแห้งนะครับแบบฉ่ำๆเลย นี่นะครับ เอาหั่นก่อนครับพี่น้องบาดนี้ อ่ะวางลงไปครับ พร้อมเสิร์ฟครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขนนะครับมาพี่น้องมื้อนี้กินข้าวนำกันนะครับได้เป็นเมนูคอหมูย่างนะครับกินกับน้ำจิ้มแจ่วเบิ่งแน่ นะครับพี่น้องเบิ่งตอนหมู นะครับย่างแบบใหม่ๆอ่อนๆมาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องบาดนี้ ผมเฮ็ดแจ่วลืมใส่บักนาว <laughs> เอาบีบลงไปครับ นี่ เอามาแซ่บๆนำกันบาดนี้ครับพี่น้องบาดนี้ขออนุญาตลงมือเลยเด้อบาดนี้ครับ อืม <coughs> ไว้นี้ โอเค ซิมเบิงซิมเบิงแบบ มันห่อนๆฉ่ำๆเลยเด้นี่ ตุยน้ำจิ้มนะครับพี่น้องเจียว อืม ตัวนี้เป็นผักสาระแหน่เก็บจากข้างบ้านครับเนี่ย วัตถุดิบข้างบ้าน อืม อืมครับ บางเลยนิด อืม
เดี๋ยว มีหอมนำ
ผมว่าเป็นเนื้อไอ้ เนื้อสันนั่นนะครับพี่น้องไม่บ่แม่นเป็นข้อหมูย่างนะ ตัวนั้นผมว่ามันมันแห้งอะนะครับ ก็เลยเอาเนื้อเป็นเนื้อสันดีกว่า จั่งสิบ่มันนะครับเนื้อมันนุ่มพร้อมอืม อืม หอมแดงใหญ่มันหวานดี
อืม หวาน แล้วก็ขึ้นดังพร้อมคือเก่า
อืม หั่นมาแบบตอนใหญ่ๆตอนยาวๆแบบนี้ อืมเอาแบบ ตุยน้ำจิ้มลงไปไปเลย อืม เนื้อนุ่มๆ อืม ผักอันนี้มาก <coughs> กำลังปรุงหลังฝนตกครับ อืมหยอดผักแพรวผม
อืมหอมเนาะ
มึง หยอดผักแพรว กินกับก้อยกุ้งมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ผมปลูกใส่รังโฟมครับ แบบงาม อืม อืม ผักกะฮัดปลูกมา ฮัดปลูกใส่รังโฟมไว้นะครับแบบว่า เริ่มได้กินแล้วล่ะ <coughs> โอ้ย <coughs> ขอไปครับ เริ่มได้กินแล้วล่ะผักผมก็ได้แล้วครับเดี๋ยวผมจะขยาย ขยายเริ่มแบบเอา เอาอย่างอื่นมาปลูกนำนะครับ <coughs> อืม หวานดี
ขึ้นจมูกแล้ว
กรอบไหมกรอบกรอบกรอบเลย เอาล่ะ งามงามเนาะ
อืม
ฝนตกใช่ไหม
ใส่ลาบเผาเนาะ
<coughs> กะเพราแซ่บ
อะไรเงี้ยกรอบๆใส่มา อืมกรอบ เอาเบิร์ตตอนนึงครับคุณนะ ดูดู เขาลงมาละ
เอาฝั่งนี้ไง
อืม ปิ้งสองตอน ตอนหนึ่งไว้ให้ ลูกชาย เพิ่นมาข้างกิน กินที่หลังเพิ่นนะครับมันเนี่ยขอกินที่หลังครับ อืม เกี๊ยวข้อหมูย่างมันต้องสม ใช่
ไปทางไหน
สมแล้วเราบ่ต้องใส่ข้าวคั่วหลาย ถ้าใส่ข้าวคั่วหลายมันขุ่นโพดนะครับ
นั่น
แต่แบบว่าแบบไม่กินหอมๆเลยครับ อย่างแบบร้อนๆนะครับพี่น้องพอดีกิน อื้อหือ นี่หอยใหญ่เหรอ
อืม
ไม่ออกเลยมัน
หอม
อ่ะหามเอา จะสอบ อืม กูนะ แบบมันมีมันแทรกหน่อยๆอืม แค่นั้นแหละ
แซ่บ
มันแทรกบ่หลายแฮะ
มันออกนิ่มๆนุ่ม
อืม นุ่มเลย
ๆแล้วก็จะบ่เลี่ยนแห้ง
อืม
พอดีกิน
เอานะครับพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สิได้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะเอาแนวกินแบบแซ่บๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นคอหมูย่าง กินกับน้ำจิ้มแจ่วแบบแซ่บๆนะครับพี่น้องแล้วก็มีผักมาสองสามอย่างนะครับพี่น้องกินข้าวเช้านำกันนะครับเนาะก่อนสิไปเฮ็ดงานคือเก่านั่นแหละครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางไอ้เพิ่นนี่เพิ่นหยุดแต่ว่าผมไปเฮ็ดโอนะครับมื้อนี้กะขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับโดยดีเสมอมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเบิ่งแล้วมักถูกใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับครอบครัวนำเด้อนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ